สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเอาใจสายภูทรนะคะ เป็น Nissan Frontier นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัว TD27 นะคะ เป็นปี 2005 เครื่องดีเซล เดี๋ยวไปดูออปชั่นรายละเอียดผิวพรรณกัน คันนี้ได้สีดำนะคะ บางเดิม รถเจ้าของเดิมดูแลดีนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียม กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ สีดำเงาแวบเลย ภาษีก็หมดปี 64 เดี๋ยวไปดู รอบๆตัวรถกัน เริ่มกันที่ด้านข้างนะคะ ผิวพรรณสวยงามนะคะ เก็บงานเรียบร้อยไม่มีต้องไปทำอะไรเพิ่มนะคะ เป็นตัว King Cab เดี๋ยวเราเริ่มจากรอบๆก่อน สำหรับด้านหลังนะคะ มีกันชนให้เรียบร้อยนะคะ ฝาท้าย Nissan Frontier นะคะ แม็กไลเนอร์นะคะ แม็กนิสสันเดิมเลยนะคะ โรงงาน ฟิล์มพร้อมใช้งานนะคะ มีเสน่ห์เลย เดี๋ยวไปดูในส่วนของ ด้านในแล้วก็ห้องเครื่องกัน ด้านในตัวรถนะคะ ภายในได้เป็นลายไม้นะคะ พวงมาลัย power กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ ช่องแอร์ไม่มีแตกนะคะ เบาะสวยงามได้เบาะหนังนะคะ เรียบร้อยเลยดูดี แอร์เย็นนะคะ วิทยุเดิม เพดานนะคะ ก็เป็นหนัง ไม่มีรอยเจิมนะคะ สะอาด เบาะด้านท้ายนะคะ เบาะแคป สำหรับเบาะแคปก็ไม่มียุบนะคะ ได้เป็นเบาะหนัง ผ้ายางครบนะคะ ทุกจุด นั่งสบาย เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน สำหรับห้องเครื่องนะคะนี่ เครื่องยนต์ TD27 นะคะ ดีเซล ดูคานนะคะ ดูเลขที่คานนะ ครบนะคะ รถเดิมนะคะ บางเดิม เจ้าของเดิมใช้งานตลอดนะคะ ไม่ได้จอดทิ้ง ฉนวนกันความร้อน สัญลักษณ์ทุกอย่าง ดูรู ความเดิมของตัวรถนะคะ โอเค สำหรับ Nissan Frontier คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2005 ตัว TD27 นะคะ เครื่องดีเซล คันนี้นะคะ แพรเปิดขายอยู่ที่ 158,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามแพร 0819391844 วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกด Subscribe แพรด้วย ขอบคุณค่ะ